ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
นำสิริชัยชานาคราช
สวัสดีครับ FC ร้อยทรัพย์นำโชค
พญานำโชค ปู่องค์ดำ
มาที่
ช่างจรวด
ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแสนสิริจันทราอีกครั้งครับ
วันนี้มา ถาม
คราวนี้มาพบกับ
ความฝัน
ช่างจรวด
ช่างจรวด
ท่าน ให้แนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าเป็นตัวไหน ตามเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีช่างจรวดสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
สวัสดีช่างจรวด
ไม่ค่อยได้เจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ใครจะถามอะไรนะ
อ่า วันนี้ฝันแล้วยังครับ
ฝันแล้วงวดนี้ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันแล้ว
ครับ
ฝันว่ายังไงเนาะครับ
ฝันว่ามีคนนุ่งขาวห่มขาวมาเต็มนี่เลย
อ๋อมาเต็ม
ครับมาเต็มพื้นที่
เต็มศาลปู่เลยเหรอคะที่นี่
เต็มศาลปู่ มีคน
มาไหว้
อืม
แก่
เหรอครับมาขอโชค
มาไหว้เหมือนมาเดินดูที่ดูอะไร
อ๋อมาเดินดูที่
อ๋อมาเดินดูที่
ครับฝัน
อ๋อเหมือนเรากำลังจะสร้างปู่องค์ดำ
เหมือนว่าเรากำลังจะสร้างแล้วก็
อ๋อ
ฝัน นั้นแก้บนเสร็จก็ไปนอนฝัน
ค่ะ
<coughs> ครับฝันว่ามีคนแก่ <coughs> ใส่ชุดขาวนะ เดินเต็มนี่หมดเลย
ชุดขาว โอ
ครับเห้มือนเรียก พ่อขาวไม่ขาวอะไรนี่แหละเดินมาเดิน
อ๋อ
อื
เต็ม
ค่ะค่ะ
ม
ครับ
มาดูพื้นที่
มาเหมือนมาดูที่
ค่ะ
ครับ แล้วเราก็เหมือนจะมาพาเราเดิน
อืม
เดินไปดูเดินเนี้ยเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ ว่า <coughs> แล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งมาถามว่า อะไรนะเจ้าจะสร้างปูดำหรือเปล่าอย่างนี้แหละเหมือนตั้งใจจะถามนี่แหละ
ค่ะ
ว่าสร้างจริงอยู่ว่าจะค่อยๆสร้างไปนะ
ค่ะ
ครับ แล้วอยู่ๆก็เหมือน <coughs> มีคนที่แต่งชุดเหมือนมีเครื่องประดับอ่ะ
ค่ะ
อยู่ๆแล้วก็มาด้วยอีกมีเครื่องประดับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
อ๋อ
มีเครื่องประดับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มา
เพชรพลอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เต็มคอเหมือนมีชฎามีอะไร
เต็มตัว อ๋อ
<coughs> มันจะ เทวดาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าพ่อขาว
ค่ะ
ประโยชน์ถือหน่อย
แม่ขาวมาเยอะ
จะเอาเก้าอี้นี้ออก
อืม
ที่ห่มขาวนุ่งขาวใช่ไหม
เวลาเผื่อเราจะได้เห็น
ค่ะ
ครับ
นุ่งขาวห่มขาวมาเต็มพื้นที่เลย
ค่ะ
จะเอาเก้าอี้ออกเวลา
ว่าเรา
มันจะได้เห็นเผื่อ FC เขาเห็นเขา
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดภูมิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทำไม
ค่ะค่ะ
มีคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นชุดขาวน่ะมาเยอะ
ค่ะ
มาเต็มพื้นที่ตอนแรก คือเหมือนที่เรามีรถแห่อยู่ก่อนอ่ะแต่จะมาเต็มพื้นที่เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ฝันยังไม่เคยบอกใครนะ
อ๋อค่ะ
ได้แต่ฝันก็เลย
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ได้จังหวะมาถาม
ค่ะ
ครับ เหมือนว่าเขาจะมาร่วมอนุโมทนาหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้พออยู่ๆคนจะ
มันเผื่อเพนไปทางนั้นมันจะได้เห็นหมายเลข
มีคนหนึ่งอ่ะ ที่แต่งชุดอ่ะเหมือนจะมีชฎาอยู่นะ
โทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
มันคล้ายเทวดาหรือเปล่ามาก็มายืนอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ว่าถ้ายังไงก็จะให้โชคให้ลาภอีกว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับถ้าอยากมีโชคมีลาภ ก็ให้ซื้อเลขบริเวณนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับเลขบริเวณนี้
อืม ค่ะ
ครับ ก็เลยว่า
บริเวณนี้ก็คืออยู่ในศาลนี้เลยใช่ไหมคะ
อยู่ในบริเวณศาลนี้แหละ
ค่ะ
เลขไม่ไปไหน
ค่ะ
ครับ เราก็เลยก็ตีเป็นเลขเป็นความฝันเป็นเลขชอบเนาะ
เอ๊ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ เลขชอบก็คือถ้าถูกงวดนี้เนาะ งวดแล้วก็มีโชคมีลาภอยู่
ค่ะ
ถ้าถูกคือตอนนี้ก็ติดงานด้วยเนาะก็พยายามทำงานคือเก็บเล็กผสมน้อยมาสร้างองค์ปู่ด้วยนะ
ค่ะค่ะ
คืออาจจะมีผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมสร้างด้วย
ค่ะ
เราก็เอาเงินของเราเองเนี่ยมาสมทบเพื่อที่จะถมดินว่านัดรถดินไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เลขบัญชีก็อยู่ที่
ครับ
นี่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ
ที่นี่
ค่ะ
ครับ
ทั้งเลขบัญชีทั้ง
ตามนี้เลยครับ
ตามนี้
เบอร์โทร
FC ท่านไหนที่อยากจะร่วมสร้างร่วมทำบุญนะครับ
ครับ ร่วมบุญร่วมสร้างครับทำบุญด้วยกัน ครับ
ครับตามนี้เลย
คือตามนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ ตามบัญชี
ครับ
ตามป้าย
นี่นะ
ตาม
ตาม
ครับ
ป้าย
ป้าย
ตามป้ายเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
เลขที่บัญชีครับ
ครับ ตามนี้เลยครับ
ครับนายธีรธรครับ
ตามนี้ได้ค่ะ
พวงประยงครับ
พวงประยงครับ
ร่วมสร้างคาดว่าน่าจะประมาณ
ร่วม
ค่ะ
งบประมาณเท่าไหร่คะ
งบที่ตีไว้ที่คุยกับช่างที่ทับปั้นอ่ะ อยู่ประมาณ150,000ทั้งพญานาคองค์ใหญ่แล้วก็ ที่เป็น ทั้งพญานาคและเป็นร่างจำแรงที่เหมือนจับท้าวเวสอ่ะ
เป็นล่าง
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ตกลงกันที่ 150,000
ค่ะ
ค่ะ
ตามรูปนี้เลยใช่ไหมครับ
ตามรูปนี้อยู่ที่ประมาณ
ครับนี่นะครับตามรูปนี้เลย
ค่ะตามรูปเลยค่ะ
150,000แต่จะใช้เวลาประมาณ
นะครับพี่ครับ
น่าจะปีหนึ่งแหละดูแล้ว ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆแหละ
ค่ะค่อยๆทยอย
ค่ะ
ต่างต่อหลังเหมือนที่ในความฝันที่มีคน
ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
จะมีแต่ชุดขาวห่มขาวมาเต็มหมดแต่มีคนหนึ่งที่มาเหมือนใส่ชฎามาด้วย
ค่ะ
บอกว่าเหมือนมาตั้งใจมาบอกเลขโดยตรงว่าเลขอยู่ในบริเวณปูนี่แหละบริเวณพื้นที่นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราเลยถ้าปู่ถ้าให้ถูกจริงแต่ว่าช่างจรวดชอบปล่อยเลข7อรหันต์นั่นคือคนไปซื้อแล้ว
ครับ อืม
สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะลอตเตอรี่
ค่ะ
เคยมีคนถูกรางวัลที่5ครับก็คือ อาจจะเป็นเลขหน้าเลขท้าย
ค่ะ
ครับหรือใครจะเอาไปเสี่ยงแนวทางพิเศษก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเราดวงไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ดวงแต่ละคนนั้นทำบุญมาไม่เหมือนกันจะให้ถูกพร้อมกันหมดเลยก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ครับ นี่พอตีความฝันมาก็จะเป็นเลขประมาณนี้ FC ไว้ไม่โชว์เลขสักทีเนาะ
อืม
เลขอยู่ในบริเวณนี้แหละตามความฝันที่บอก
อืม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เอ๊ะเหมือนเลขบัญชีเลยเนาะ
นี่แค่ว่าเลขนี้คล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆเลข
อ๋อใช่ค่ะ
662 122
บัญชีนะคะ
ครับ
ค่ะคล้ายเลขบัญชีเลย
307 ครับ
ครับ
66212
อาจจะเป็น
แล้วก็
ค่ะ
2307
6162
ครับ
22 กับ 31 นะครับ
31
ค่ะ
อัน
ครับนี่ก็เบอร์โทร
นี้
อืม
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่
เบอร์โทรช่างจรวด
หลักกิโลเนาะ
เบอร์โทร
นะคะก็แค
ครับ
อืม
ปหน้าจอไว้เลยนะคะ FC
แคปหน้าจอไว้
ครับ
แคปหน้า
ค่ะ
งวดนี้นะคะวันที่ 16
จอ ทั้ง
อ่า
นี้นะ
ได้เลข
แคปหน้าจอไว้เด้
ช่างจรวดเอามาแบ่ง
ใคร
อค่ะ
ปันเนาะ
อืม
แบ่ง
มันมี
ค่ะ
ปันเป็น
ช่วงงวดที่แล้ว
ใคร
แนวทางค่ะ
เป็นแนวทางและแบ่งปัน
มีจิตศรัทธามา
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งปันกันใครมีโชคมีอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
เน้นๆ 61
อืม
ครับ 61
เนาะ 61กับ
61กับ
61
22
22
22
ครับ
22
ค่ะ
งวดนี้ชอบ2
วันนี้ชอบ
ชอบ
ชอบ 2
2
2
2น่าจะมาด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับเล
อืม
ขไม่เยอะประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
จะเป็นเลขรถสนับสนุนลอตเตอรี่เท่านั้นครับ
ค่ะ
อืม
ลอตเตอรี่อย่างเดียว
สนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาล
อาจจะ
สนับสนุนรัฐบาล
ไทย
มาไทย
ครับ สลากกินแบ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นเลขหน้าหรือใครซื้อเลขหน้าไม่ได้ก็เป็นเลขท้าย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมชอบซื้อแบบนี้มันเคยถูกลอตเตอรี่ ครับ
อืม
เลขอะไรนะเลขเจ็ดอรหันต์
เลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายด้วยเนาะ
เลข7 อรหันต์ครับ
อ๋อเลขเจ็ดอรหันต์ของ
เลขนี้มี 1
ไม่เจ็ดอะไร
ช่างจรวด
2 3 4 5 6
เลข
ค่ะ
7 ครับ
7 อรหันต์
ช่างจรวดปล่อยเจ็ด
เลขนั้นคือ FC เขาให้ บอกว่าถ้าต้องปล่อยเลข7ตัว
ค่ะ
ปล่อยเกินนี้ก็ไม่ได้น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้
เลข ค่ะเลขเจ็ดอรหันต์
อ๋อ
เจ้าอรหันต์ครับให้
อืม
ค่ะ
ไปซื้อไว้ก็เป็นแนวทางเท่านั้นครับ
นี่ เป็นแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทาง
ครับ ไม่
ลอตเตอรี่ไทยเนาะ
เพื่อ
ครับ
เสี่ยงโชคลอตเตอรี่ไทย
เป็นสะพานบุญสร้างปู่
เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
ด้วยเนาะ
อืม
ครับเป็นสะพานสร้างปู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่มีใครการันตีว่าหวยจะออกตัวไหนได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับถึงหวยจะออกตัวไหนก็ ยังไงล่ะก็ยอมรับแรกๆก็จะสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
สร้างไปจนกว่าจะเสร็จ
สร้างไปจนเสร็จ
ค่ะสร้าง
เพราะเรา
ครับ
จนเสร็จ
มีความศรัทธาเนาะ
มีความศรัทธาครับ
ศรัทธาและเชื่อมั่นเดี๋ยวมันก็มาเองพวกเนี้ย
ครับจะสร้างไป
ค่ะ
ถ้าเรา
จนเสร็จแหละ
ค่ะ
มีความเชื่อมั่น
เมื่อกี้มันออก 19เนาะบ้านเลขที่19เนาะ
ใช่
นั่นไง
เนี่ย25
25
19เหลือ 25
เหลือ 25
25
เหลือ25ด้วย
อ๋อนี่ไง
27 08 66เนี่ย
27 ครับ
ค่ะ
อืม
อยู่บนศาล
ยังเหลืออยู่ในช่าง
นี่ยังเหลืออยู่ถ้าใครที่
นั่นแหละ
อันนี้ลอตเตอรี่ใคร
เดิน
19
แต่ถ้า
เข้าไปใกล้ๆ
เหลือ
อันนี้ลอตเตอรี่อย่างเดียว
หน่อยนะ
25นะคะ
ครับ 25 ถ้าใครชอบทางนั้น
เดินเข้าไปใกล้ๆ
19นะครับเลขที
แต่9 ออกแล้ว
19ค่ะ
ครับ
่ศาลนะครับ
9 ออกแล้ว
19งวดเมื่อกี้เลยค่ะออกไปแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่ อัญเชิญปู่
27
ครับ
องค์ดำ
ครับ
มาเนาะครับก็ออก19เนาะ
0866
19
19
เพราะว่าครบรอบ3 เดือนแล้วออกเอ้ยไม่ออก 91แล้วงวดที่แล้วครบรอบ3
91เนาะ
เดือนก็ออก91อีก
ค่ะ
91เนาะไอ้คราวก่อนก็91เนาะ
ครับ
ครับโอ้
91 นี่งวด
91 ออกบ่อยได้
สอ
ออกบ่อย
ออกบ่อยได้
งรอบแล้ว
สองรอบ ติด
ครับ
ครับ ก็คือบางทีคนมาสร้างเสร็จถ้าใครมากราบไหว้ก็ ไม่อยากขอให้ขอแต่เลขอย่างเดียวให้ขอสุขภาพด้วย
ค่ะ
ขอการงานด้วยเนาะอืม
ขอการงานสุขภาพ
พอได้ค่ะ
หน้าที่การงาน
ที่การงานครับ
หน้าที่การงาน
ก็ได้ทุกอย่างเนาะครับเนาะมาขอ
ให้ขอได้ทุกอย่าง
อืม
ได้ทุกอย่างครับ
บางที
ขอจากปู่
ท่านอาจจะไม่มีโชคทางเลขแต่มีโชคคือมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะค่ะ
เพราะบางที
ค่ะ
ครับ
คนไม่มีโชคโชคไม่เหมือนกันเนาะ
โชคไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าของการงานท่านเอาประทานให้
ประทานให้
ค่ะประทาน
เพราะเรา
บางที
ให้
ดวงไม่มีทางโชค
แม่แกมาบอกว่าวันนั้นปวดหลังก็ได้ค่ะ
อืม
ครับ
ได้เหมือนกันกลับไปก็เหมือนหายขึ้นเหมือนดีขึ้นนะ
ครับ ครับให้ดีขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ
ครับก็อยากให้ขอทั้งหนึ่งสุขภาพต้องมาก่อนถ้าเรามีเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดีมันก็ไม่ได้ใช้เงิน
เออ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลเห็นแต่ยังไงก็ ฝาก FC ทุกท่านเนาะ ก็คือเอาไปเสี่ยงทายเป็นแนวทางใช้สติก่อนว่าไตร่ตรองว่าเลขตัวไหนจะมา
ค่ะ
อย่าไปซื้อทั้งหมดเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งตามที่ตรงกับเลขเราวางไว้ในใจเนาะ
ค่ะ
อาจจะดูหลายๆเจ้าหลายๆสำนักทุกคนก็อยากให้เลขตัวเองเข้า แต่ยังไงก็จับทุกสำนักมาอัดคนละตัวสองตัวเพื่อไม่เยอะเนาะ
ค่ะ
สำนักนู้นมั่งสำนักนี้มั่งมาแต่ผมนี่ชอบลอตเตอรี่
ค่ะ
รัฐบาลนะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ไทยเท่านั้น
ค่ะค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ก็ให้ FC ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีโชคมีลาภด้วย
นี่ฝากขอบคุณ FC ด้วย
ได้นะ
โอนเงินมาฝากขอบคุณ
เอาฝากขอบคุณ FC ที่โอนตังมาด้วยครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับที่โอนตังมาช่วย
มีชื่อไหมครับ
ช่วยสร้างปู่
ก็มี มีบางคนมีชื่อมั่งแล้วก็ไม่มีมั่งขอบคุณ
อ๋อ
ค่ะ
ทาง ต่างประเทศด้วยสวีเดนมาด้วย
โอ้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับตอนนี้ก็ยอดอยู่ประมาณ
อืม
17,000
ค่ะ
ค่ะ
เป็นค่าถมดิน
อืม
โอ้เร็วเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะมาช่วย
เร็ว
ก็
สร้าง
เหมือนกัน
มีคนมี 5 บาท10
องค์ปู่นะคะ
บาท20 บาท
ก็ร่วมร่วมโอนมา
โอ้แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
ศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ศรัทธามีน้อยทำน้อย
ครับ ก็ มีน้อยทำน้อย
ค่ะ
อืม
ครับก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่ขอบคุณทุกๆช่องทาง
ถ้า ใคร
FC แล้วก็
ค่ะ
ทุกช่องด้วยที่มาถ่ายทำวันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ได้โอนตังมาร่วมทำ มาสร้างปู่คือเหมือนว่าเรา
ค่ะ
เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราได้สร้างอะไรไว้
ค่ะ
มันก็จะเป็นบุญหนุนให้เรามีโชคลาภต่อไป
ค่ะ
ทางการงานการเงิน แล้วก็ความรักและก็ชีวิตที่แบบ ท่านจะช่วยหนุนดวงเราไปเรื่อยถ้าเราได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือถ้าเราต้องมีนิมิตก่อนไม่ได้มโนนะคือนิมิตให้เราสร้างคือแบบ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์การสร้างให้คนกราบไหว้ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีบุญอะไรหนุนกันแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับเราอย่างเงี้ยเราก็อยากสร้าง เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ และคนที่มากราบไหว้เยอะๆเราก็ยิ่งได้บุญไปเรื่อยๆก็ให้ทุกท่านที่ร่วมบริจาคมาก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็รวย
เฮงๆปังๆ
ค่ะ
เฮงเฮงปังๆเนาะครับเนาะ
สุดท้าย
ๆครับ
ค่ะอยากให้ท่านโชว์ตัวเลขอีกรอบหนึ่ง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาช่วยรอบหนึ่งเนาะ
สุดท้ายค่ะค่ะโชว์ตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ไม่แน่อาจจะมาเลขหน้าก็ได้
เด้อค่ะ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 
อืม
ค่ะ
รัฐบาลไทยเดี๋ยวนี้มันมีตั้ง
ครับ
62122 นะคะ
3ตัวหน้า 3ตัวท้ายเนาะ 2ตัวท้ายด้วย
ครับ
207 61622221นะคะ
พร้อมกับรางวัลใหญ่ๆด้วยเนาะ
ครับ
งวดนี้
ไม่แน่ท่านอาจจะถูกรางวัล3ตัวหน้า 3
อยู่บริเวณ
อืม
ตัวท้าย
นี้นะคะอย่าลืม 2552นะคะ
ครับผมเก็บไว้นะครับเด้อ FC ครับ
อืม
ครับ
แคปไว้แล้ว
เด้อค่ะ
อันนี้เป็นเลขที่ช่างจรวด เป็นในความฝันนะ
ชอบ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อก็ดูไว้
ค่ะ
ครับแต่ถ้าอยากชอบเลขที่ศาลองค์ปู่ก็มีครับ
ครับ
ที่ยังไม่ออกอันนี้เป็นเลขที่เป็นความในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่
ขอบคุณช่างจรว
ขอบคุณ
ะ
ดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับ
ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้อยทรัพย์นำโชค ในการทำคลิปต่อไป ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
จุดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังนี่หยุดแล้วแกหยุดมาตั้งแต่ที่แรก
ขอให้ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชดลบันดาลให้โชคดีสาธุสาธุ
มาแล้วก็จุดแล้วยังไม่ได้ถ่าย ก็ไม่เป็นไร
เออว่าเป็นยัง
สาธุสวัสดีครับ